สวัสดีค่ะฉัน
โสมแดงแรงฤทธิ์ช่วยพิชิตความยากจน
พรรษาพลินาสกลนครนะคะ เมื่อนี้เฮามาเบิ่งผลงานของโสมแดงฉีดเขาหน้าปังค่ะ
ฝึกคนหลายคนให้หลุดพ้นการเป็นหนี
โสมแดงอะมิโนค่ะ
้ ชี้ทางให้รวยเป็นตัวช่วยให้ชีว
เขาหน้าปังของเฮาก็อายุ 3 เดือนแล้วค่ะ กำลังิท้องกำลังสิแก่
ตอยู่ดีกินดีเป็นเศรษฐี
กอใหญ่ใบตั้งอีหลีนะคะสุดยอดอีหลีค่ะโสมแดงของเฮาประหยัดคุ้มค่าค่ะโสมแดง
มีสตางค์
ชีวภาพ100%ใช้ได้กับพืชทุกชนิดค่ะ สุดยอดอีหลีเด้อค่ะ โสมแดงใช้ได้กับพืชทุกชนิดใส่ถั่วใส่กล้วยใส่ผักหวานค่ะคือของพรรษาเฮ็ดเองเลยค่ะ เฮ็ดธุรกิจไปนำ แล้วก็ใส่สินค้าสนใจติดต่อ 0878175452 ค่ะ
โสมแดงแรงฤทธิ์ช่วยพิชิตความยากจน
พรรษาพลินาสกลนครสวัสดีค่ะ
ฝึกคนหลายคนให้หลุดพ้นการเป็นหนี้ชี้ทางให้รวยเป็นตัวช่วยให้ชีวิตอยู่ดีกินดีเป็นเศรษฐีมีสตางค์